นี้ผมอยู่ป หก ครับ อนาคตผมจะขี่มอไซค์เวฟไปโรงเรียน เหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ ไม่เชยนะครับ โตขึ้นมหาลัยผมก็จะเป็นนักแคสเกมนะครับ นักแคสเกม อาร์ วี Free Fire เกม เกมเก่าๆที่คนวัยรุ่นโบราณเล่นนะครับ
ไม่กลัวเขาด่าว่าไอ้เชยเหรอน้อง
ไม่กลัวครับ ผมไม่แคร์สายตานะครับ ผมใจมันรักนะครับ
เชยนี่ตลอดไม่โสดตลอดกาลนะไม่ได้เมียนะ ถ้าเขาบอกว่าเชยน่ะ
ก็ช่างสิครับ ผมจะหาหญิงที่ชอบ คนหน้าเฉยๆเหมือนผมนะครับ
มีแต่กระเทยเหรอน้องทำไง
เพราะว่ามันต้องมีผู้หญิงที่ชอบคนหน้าเฉยๆนะครับ
อ๋อเหรอผู้หญิงก็ชอบชอบหน้าคนหน้าเฉยๆแล้วแคสเกมไม่กลัวแฟนคลับเบื่อเกมเก่าๆเหรอเขาไม่อยู่อยากดูเกมเฉยๆอย่างเงี้ย
ผมไม่แคร์ครับ ไม่ดูผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ผมมีพี่น้องเยอะนะครับ ดูแขกผมแคสเกม